ชาวบ้านผวาหนัก 10 ล้อขนขยะทิ้งลงบ่อหวั่นนำโควิด-19 เข้ามาในจังหวัด เมื่อช่วงเช้าวันที่ 17 สิงหาคม 2564 นายวาทิต ปัญญาคม นายอำเภอเมืองลำปาง พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ได้กระจายกำลังตามเฝ้าถนน เข้าพื้นที่เขตป่าในพื้นที่ตำบลต้นธงชัย เชื่อมต่อไปยังตำบลทุ่งฝาย อำเภอเมืองลำปาง เพื่อตรวจสอบรถบรรทุกขยะจากพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่มาทิ้งในที่ดินของลุงแก้วในช่วงกลางดึก ซึ่งในรถบรรทุกนั้นพบว่ามีกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่ว โดยที่ดินดังกล่าวนั้นที่รถบรรทุกนำขยะมาทิ้งเป็นที่ดินส่วนบุคคลของลุงแก้ว หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวได้เกิดขึ้น เจ้าหน้าที่จึงติดตามและตรวจสอบพบว่านายพรชัยอายุ 55 ปี คนจังหวัดกำแพงเพชร ได้ขนขยะจากจังหวัดเชียงใหม่มาทิ้งได้เป็นครั้งที่ 2 แล้ว ได้ค่าจ้างขับเที่ยวละ 4,500 บาท และได้อ้างว่าขยะที่นำมาทิ้งนั้น เป็นขยะจากครัวเรือนไม่ใช่ขยะติดเชื้อแต่อย่างใด ซึ่งเบาะแสจากชาวบ้านนั้นได้แจ้งว่าช่วงหลังเที่ยงคืนจะมีรถบรรทุก10 ล้อคลุมผ้าใบสีดำวิ่งผ่านหน้าบ้านส่งกลิ่นเหม็นอย่างรุนแรง จึงตั้งข้อสงสัยว่าขยะที่บรรทุกมามากขนาดนี้มาทิ้งในพื้นที่จังหวัดลำปาง เกรงว่าจะเป็นขยะติดเชื้อ โดยเฉพาะโควิด-19 ซึ่งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นั้นเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม เกรงว่าระหว่างนำขยะมาทิ้งนั้น จะส่งผลให้เชื้อแพร่กระจายไปทั่ว ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาดำเนินการตรวจสอบแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยเฉพาะเจ้าของที่ดินคือลุงแก้ว เตรียมตรวจสอบและดำเนินคดีกฎหมายกันต่อไป